สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเด็กจะมารีวิวน้ำหอมทั้งหมดที่มี คือทั้งหมดจริงๆ น้ำหอมนะคะ จริงๆนะคะให้ทายว่ามีเท่าไหร่ คือปากับแม่ชอบพูดว่าเด็กจิ๋วมีน้ำหอมเยอะมากแต่ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นให้ทายมีเท่าไหร่
ให้ป้าถ่ายอ่ะ สามสิบ สามสิบอ่ะ
ไม่ยี่สิบ
อ่าอ่า
มา เริ่มจาก Bath and Body ก่อนละกัน คือ Bath and Body เนี่ยคือเป็นน้ำหอมอันแรกที่ซื้อหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน มา อันนี้ขยับออกไปก่อนนะ Bath and Body
โอ้ยสวยนะเนี่ยดูดิ
ไหน
นี่ซื้อมาตั้งโชว์ใช่ไหม
ใช่แป๊บนึงหมุนขวดออกมากัน ขออนุญาตหมุนลาย
เพราะว่าไม่มีคนไหนที่หนูพ้องไปเยอะๆเลยอ่ะอันไหนเยอะสุดเนี่ย สีส้มมะ
ดูจากสายตาไหนล่ะ
สีส้มพอซ้ายสุด
ไม่คือที่เยอะคือพ่นห้อง
อ๋อ
อันนี้เยอะสุด อันนี้หายเยอะสุด เห็นไหม นี่นี่ตรงนี้แล้ว
โอ้โห
อันนี้หายเยอะสุด
พ้นห้องใช่ไหม
ไม่ อันนี้คือใช้นานแล้ว อันนี้คือเป็นน้ำหอมประจำที่ใช้ที่โรงเรียนเก่าฉีดไปโรงเรียนทุกวัน อันนี้
นับก่อนดีกว่าจิ๋วอ่ะบัสบอดี้มีเท่าไหร่
Bath and Body มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอดีเลย กลิ่นแรกอันนี้เป็น Pure Wonder Pure Wonder นี่มีสองอัน กลิ่นเหมือนกันแต่แพคเกจจิ้งเปลี่ยน
ทำไมอ่ะแล้วหนูซื้อมาไหมอ่ะ
ลืมว่ามีแล้ว
พูดจริง
จริง
โอ้
คือแพคเกจจิ้งมันเปลี่ยนเห็นไหม กลิ่นนะคะ กลิ่นอันนี้เนี่ยมันจะมีความ หอมหอม แป๊บนึงนะมันจะมีความหวานนะ อันนี้หอมแบบหวาน มีความแบบ เปรี้ยวนิดนึง
ดอกไม้
เหมือนแบบ เป็นเขาเรียกอะไรอะสาวหวานที่มีความสุขสน นี่ อันนี้คือเหมือนแบบว่าหอมเหมือนขนมนะ ไม่ใช่หอมดอกไม้ กลิ่นมันน่าจะเหมือนกันนะจริง เฮ้ย เหมือนไม่เหมือนอะ
เอา ก็แบบ
ไม่เหมือนกลิ่นไม่เหมือนกัน
ก็จะปรับปรุงกลิ่นไงใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะปรับปรุงสูตร
เราตั้งชื่อเหมือนกัน
อันเนี้ยจะมีความสดชื่นขึ้นมาหน่อย อันเนี้ยมันจะหวานแบบ อึนทะมึนนิดนึงอ่ะ อันเนี้ยจะมีความสดชื่นขึ้นมานิดนึง ไม่เหมือนหรอก
เดี๋ยวป้าจะให้โหวตด้วยนะ
โอเค ต่อไปนี้เป็นกิ่งแฮม แฮมเนี้ยจะให้กลิ่นสะอาด หอมอ่อนๆ ไม่แรงมาก กลิ่นแบบหอมสะอาดอ่ะ เป็นกิ่งแฮมธรรมดา อันนี้เป็นกิ่งแฮม Gorgeous เดี๋ยวเรามาเทียบกันเลย เนี่ย อันนี้จะมีหอมความหอมสะอาด
อืม
หอมสะอาด
ของผู้ดี
หอมผู้ดีใช่ หอมสะอาด อ่อนๆแบบเดินผ่านแล้ว อุ้ยเดินคนนี้ก็ตัวหอมจังเลย ต่อไป Gingham Gorgeous อันนี้คือชอบมากนะที่โรงเรียนเก่าคือฉีดทุกวัน อันนี้จะมีความแบบหวานหวาน
อืมปลาชอบกินมากกว่าเออนี่หวาน
อันนี้หวาน อันนี้หวานดอกไม้
ผู้หญิง
อันนี้หวานดอกไม้ อันนี้เป็นผู้หญิงหวานหวานเลยอะสาวหวานแบบหวานมาก ชอบอันนี้นะจริงๆแล้วอะ เออเพื่อนก็บอกอันนี้หอมนะ มา ต่อไปกิงแฮม อันนี้เป็นกลิ่นแบบกุหลาบ Brightest Bloom อันนี้จะเป็นมีความแบบดอกไม้ดอกไม้ อันนี้มันคือกลิ่นดอกกุหลาบเลยอะกลิ่นมันคล้ายๆกันเพราะมันก็คือดอกไม้แต่อันเนี้ยมันจะเป็นดอกไม้ที่เหมือนมีความโตขึ้นมาจากอันเมื่อกี้นิดนึงอะ อันเมื่อกี้คือหวานๆเด็กๆน่ารักน่ารัก อันนี้มันจะแบบ
อืมหอมดีอันเนี้ย
อันนี้เป็นดอก rose มันคือกลิ่นแบบดอกกุหลาบเลยอะ On the horizon อืม อันนี้จำไม่ได้แล้วกลิ่นเป็นยังไง
มา ขอดูหน่อย
อืมกลิ่นทะเลทะเลหน่อยวะ
อืมกลิ่นผู้ชายอันเนี้ย
กลิ่น ใช่เหรอ
แบบนี้เขาเรียกกลิ่นผู้ชายลูก
เหรอ
ป้าว่าหนูไม่น่าชอบเลยนะกลิ่นแบบเนี้ยคล้ายกับพวกไอไอดับกลิ่นเต่าอ่ะ
ใช่ไหม บ้า
พวกนั้นจริง
แรงมาก อันนี้ไม่ค่อยชอบเนาะ
อืม
อันนี้ทิ้งไปโลก่อน Champagne Toast เนี่ยหอมมากอยู่แล้ว Champagne Toast คือหอมมากอยู่แล้ว อาฉีดที่ตัวเลย อันนี้มันคือ body mist นะทุกคนไม่ใช่แบบ eau de parfum นะ ดม
อืมหอม
อันนี้มีความหวานหวาน ขนมขนมแอบแบบเปรี้ยวๆนิดๆ
body mist
อันนี้คือ Champagne Toast
เดี๋ยวบอก บอกเพื่อนก่อน body mist คืออะไรครับ
body mist คือ
น้ำหอมที่ไม่ได้ไม่ติดทนเออ
ไม่ติดทนมาก ไม่ติดทนมาก ก็คือ
หนูฉีดเช้า ตอนเป็นไงบ่ายหาย
ฉีดเช้าเดินออกจากบ้านหายเลย
แล้วจะฉีดเพื่อ
เออเพื่อนก็บอกไม่มันก็คือนิดหน่อยอ่ะมันจะมีติดติดบ้างแหละเสื้อผ้ามันต้องแบบมาดมใกล้ๆอ่ะ มันถึงจะได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
ตัวหอมแต่ไม่ใช่ว่าเดินผ่านแล้วแบบว่าหืม
ฉุนขนาดนั้นถ้าเกิดเป็นแบบ
อืม
น้ำหอมอย่างเงี้ยมันจะแบบโอเค อันนี้คือเป็น body mist เฉยๆแบบฉีดแบบเยอะๆได้ แต่อันนี้คือฉีดปื้ดสองปื้ดคือเต็มทนแล้ว
อืม
อันนี้หอมมากเลยนะชอบ Champagne Toast มีกลิ่นหวานๆเหมือนขนมขนมก็ตามชื่อเลย Champagne Toast แต่มันเป็นหวานที่แบบไม่ได้หวานเท่าอันนี้นะ
อืม
เป็นหวานที่มีความแพงด้วยอ่ะ
อืม
อันนี้มันจะแบบ <coughs> มีความหวานน่ารักน่ารัก อันนี้หวานแบบโตแล้วกัน ต่อไปอันนี้กลิ่น Butterfly ซึ่งจิ๋วมีแบบว่า อืมเขาเรียกอะไร body lotion แล้วก็ครีมอาบน้ำกลิ่นนี้ด้วย มา Butterfly อันนี้เพื่อนบอกกลิ่นแบบหอมสุดเพื่อนชอบ นี่ Winter Candy Apple อันนี้คือกลิ่นที่ชอบแบบอันดับต้นๆเลยป้าลองฉีดไหม อันนี้ก็เป็น
ไม่เอา
อะดม อันนี้หอมจะเหมือนแบบหอมช่วงคริสต์มาสอะ
อันนี้กลิ่นแตกต่างจากอันอื่น
กลิ่นแตกต่างจากอันอื่นใช่ใช่ใช่
แต่ถามว่าหอมไหมฟ้าก็ ไม่ค่อยชอบ จริงๆหนูเลือกน้ำหอมควรจะให้ผู้ชายเลือกให้นะ ก็หอมนะ
หอมอันนี้หอมกลิ่นหอมแบบสดชื่นผลไม้เหมือนกลิ่นอะไรแบบ Winter Candy Apple ก็คือแบบขนมขนมผลไม้ผลไม้อ่ะเอออันนี้หอมหอมหอมชอบ อันนี้สดชื่นนะ ไม่ได้มีความแบบเหมือนอันอื่นอ่ะ ต่อไป Petal Parade แบบ โตอ่ะ ใช่ไหมเหมือนน้ำหอมคนโตอ่ะ
อืมยังไม่เคยใช้เลยเนี่ยฮะ
ใช่ อันนี้น้ำหอมคนโตเลยนะทุกคน ให้ความแบบดูโตมีวุฒิภาวะ
โอ้โห
หมดแล้ว Bath and Body มา
เดี๋ยว หมดแล้วใช่ไหมป้าจะให้เลือกอันดับหนึ่งของ Bath and Body เลือกมา top three ก่อน top three
Top three เหรอ
อืม
เอาจริงยากมากรู้ป่ะ
top three แปลว่าหนึ่งก็ต้องมีอันนี้มา
ถูก คือนี้จริงๆมันหอม แต่ถ้าเกิดมันเอาเรียกเป็นสบู่โลชั่นอย่างนี้หอมมาก แต่พอมันเป็นน้ำหอมเนี่ย
แล้ว top three หนูน่าจะมีคิงแฮมไหมเหรอไม่มีเหรอ
เป็น toast แล้วหนึ่ง
อืม
Gingham Gorgeous ทีเนี้ยลังเลระหว่างสามอันเนี้ยมากๆอะ ให้เป็นสองกับหนึ่งได้ไหมหนึ่งกับสอง
อืม
อันนี้อันดับหนึ่งอันนี้อันดับสองเคียงคู่กัน
อันดับหนึ่งคือ
อันนี้ Gingham Gorgeous
ชื่อว่า อ่าแนะ
ไอ้ดูดิ ดูจากการใช้ไปเยอะอะเห็นไหม
อ๋อ อ่าแนะนำสำหรับเพื่อนๆถ้าอยากซื้อตามเด็กจิ๋วอธิบายกลิ่นอีกทีหนึ่งเป็นไงคะกลิ่นนี้
คือชอบจริงๆ กลิ่นนี้มันจะมีความหอมหวานๆน่ารักน่ารัก
อืม
ก็คือเป็นกลิ่นแบบเด็กๆใช้ได้ไปโรงเรียนน่ารัก
และอันดับสองคือ
หอมสดใส อันดับสองคือ Champagne Toast
กลิ่นเป็นไงคะ
กลิ่นมีความแบบหวานหวานนะคะแต่มีขนมมันในขนม อันนี้คือหวานดอกไม้ อันนี้คือหวานแบบขนมอะ
อืม
คือมันแตกต่างกันนะคนไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่าแต่ก็โอเค
อ่ะหมดไปแล้ว Bath Body สิบขวดต่อไปเป็นอะไรคะยี่ห้ออะไร
หมดไปแล้ว ต่อไปเป็น อุ้ย โทษโทษโทษ Victoria's Secret ซึ่งมีแค่สามอันเหรอ
ต่อไป
ใช่ไหม
Bath Body เนี่ยราคาเนี่ยมัน vary มากเลยตามที่มันเซลล์ไม่เซลล์นะราคาเต็มน่าจะเกือบพันนะใช่ไหม
เป็นเพอเกินเกิน
เหรอ
ใช่
พอเซลล์แล้วก็เหลือสามสี่ห้าหกร้อย
ใช่ คือมันชอบเซลล์แบบ
ฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ off บางที เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ off อย่างเงี้ยด้วยซ้ำอะ
อืมแล้วก็อันนี้ขวดเท่าไหร่คะอันนี้
Victoria's Secret เหมือนจะแพงขึ้นมาหน่อยวะ
พันกว่าบาทนะ แพงกว่าอืม
ไม่รู้เลย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น Body Smith Mist เหมือนกัน แต่ว่าสองอันเนี้ยมันจะมี shimmer ด้วยไม่ได้ฉีดให้ดู
Shimmer คือ
ชอบกลิ่นนี้มากกว่า อุ้ย อันนี้คือ shimmer ดูนะ คือฉีดแล้วมันจะมี glitter เห็นป่ะ เห็นไหม
เห็นเห็น
มันจะมี glitter มันจะมี glitter
อืมกลิ่นนี้หอม
ใช่
กลิ่นแบบว่า
กลิ่นนี้คือ แบบ fresh peach
เออมีผลไม้ใช่ไหม
มีเป็น peach peach นะ อันนี้กลิ่น peach แต่เป็นแบบ fresh อันนี้คือตามชื่อ love spell แบบได้กลิ่นแล้วต้องแบบตกหลุมรักอ่ะ
อืม
หอมมาก อันนี้ชอบฉีดไปแบบไปงาน prom อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมี glitter
เดี๋ยวนะชอบฉีดเป็นงานพรอมงานพรอมมีปีละหนึ่งครั้งนี่นะ
<laughs> ถึงได้ไม่ค่อยยุบไง แต่เห็นไหมอันนี้ยุบกว่านี้นะ
อืม
พอใช้นี้บ่อยกว่า อันนี้ Pure Seduction ไม่ไหวแล้ว จมูกขอยืมแขนได้ไหม
ไม่ไม่ดมแบบนี้ก็ได้ดมจุกก็ได้
มันไม่มี มันไม่ออกมาฉีดขาแล้วกัน
เออ
เป็น glitter เหมือนกัน อันนี้กินอันนี้ได้กินไหม
อืมคล้ายกันเลยอ่ะ
ใช่ มันคล้ายกันแต่หนูชอบอันนี้มากกว่าพวกแบบมันจะหวานหวานละมุนละมุนแต่อันนี้จะสดชื่นกว่า
อืม
อันนี้จะแบบมีความแบบ อืม หอมอย่างเงี้ย เฮ้ยอธิบายยากเหมือนกันนะจริงๆกลิ่นน้ำหอมอ่ะ
อืม
ต้องไปต้องไปลองที่ร้านนะทุกคนน้ำหอมอ่ะ ต่อไปอันนี้เป็นกลิ่น Rush อันนี้ที่จำได้ว่า ลังเลกับหลายๆกลิ่นเนาะที่ร้านอ่ะตอนนั้น กลิ่นเนี้ยป้าบอกป้าชอบหนูจำได้อืมอันนี้กลิ่นโดดเด่นนะ ลายกลิ่นไม่เหมือนอันอื่น ไม่เหมือน Bath and Body ไหนเลยอะ
โอ้สีม่วงผมว่า
สีม่วงหอมกว่าแต่ อันนี้ดมครั้งดมครั้งแรกอะเฉยๆ แต่พอปลายกลิ่นมันหวานมากอะ
เหรอ พอไปเรียนมันเหรอ
ปลายกลิ่นเป็นปลายกลิ่นที่หวานมาก
อืม
อืม หอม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 เป็นปลายกลิ่นที่หวานมาก
Victoria's Secret มีทั้งหมดกี่ขวด
สามเอง
แล้วสามขวดนี้เรื่องอันไหน
สามเอง Love Spell แน่นอนอันนี้ชนะเลิศ
สีม่วง แล้วก็อันอันดับหนึ่งของ Bath and Body คืออะไร
Gingham Gorgeous
แป๊บหนึ่งนะอ่ะ สองขวดนี้ เลือกหนึ่ง
ว้าย มันไม่ได้ อันนี้คือฉีด everyday อ่ะอันนี้คือแบบตายละ
ไม่ได้เลือกมาหนึ่งค่ะ งาน prom นี่งาน prom นี่งาน everyday
แต่เนี้ยมี shimmer ด้วยไง แค่ดูขวดก็ดูแบบ มัน shimmer มากอะ
หนึ่งสองสามเลือกมาหนึ่ง
แป๊บนึงได้ไหม ขอคิดก่อน ได้ไหมคะ
อ่าเก็บไปเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโหวตอีกทีหนึ่งค่ะ
อันนี้ละกันอ่ะ Gingham Gorgeous เพราะอันนี้ฉีดไปแล้วดม สักพักนึงกลิ่นมันจะ
เออกลิ่นมันเพี้ยนเพี้ยนไหมมัน
ใช่ คือสักพักนึงกลิ่นมันจะไม่ได้หอมเท่าอันนี้ อันนี้ฉีดคือแบบตอนเย็นยังหอมอ่ะ
เหรอ
อันนี้คือชอบจริงเห็นไหมมันจะหมดแล้ว
อืม
เห็นไหม
แนะนำเลยแนะนำอ่ะ
แนะนำแล้วกันอันนี้
อันนี้เก็บไป โทษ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 อันดับหนึ่งตั้งไว้ก่อนอันดับหนึ่งเดี๋ยวมันเปรียบเทียบกันเองอ่ะต่อไป
โอ้ย ต่อไปเป็นอันนี้แล้วกันอ่ะ อันนี้ยี่ห้อ แจนยัว
ตอนนี้หนูมีสิบสามขวดแล้วนะ แจนโยยกี่ขวดคะ
สองค่ะ Eau de Parfum นะอันนี้
เป็นสิบห้าขวด
อันนี้เป็นน้ำหอมเลยไม่ใช่ body mist
นี่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้ยจำไม่ได้อะแต่แบรนด์นี้ดังทุกคน search ใน TikTok จะเจอเลย
อืม
อันนี้เป็น Passion Love ก่อนละกัน อันนี้จะมีกลิ่นแบบความมีความเข้มข้นขึ้นมาจากพวกนี้นะทุกคน เพราะมันคือแบบ Eau de Parfum นะ มันไม่ใช่ body mist หรือแบบ fragrance ธรรมดา แป๊บนะ <coughs> เอาจริงการฉีดใส่ทิชชู่ทำให้มันเพี้ยนนะ เพราะมีกลิ่นทิชชู่อะ
เออมาว่าใช่
มันมันเพี้ยนนะ ทำการหากระดาษแข็งมาแล้วนะคะ โอเค อันนี้เป็นกลิ่น Passion Love Jan Yua สดชื่นแต่หวานๆสดชื่นอะ
อืม
อันนี้คือแบบลึกลับน่าค้นหากลิ่นแบบอุ๊ยอย่างเงี้ย
เหรอ
กลิ่นลึกลับอะ
น่าค้นหาเลยเหรอ
กลิ่นลึกลับน่าค้นหา Kiss me more เออ
อืม แรง
อันนี้น่าจะมีความ girly ขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้หวานกว่า มีความคล้ายๆ Gingham Gorgeous แต่ผสมแบบ Candy Apple ไปด้วยอะ
อ่ะตอนนี้สิบห้าขวดแล้วนะแล้วสองอันนี้ชอบอันไหนคะ
สองอันนี้ชอบ Kiss Me More
อ่าทีนี้เลือกระหว่างสองอันนี้
ก็ยังล้ม Gingham Gorgeous ไม่ได้นะ คืออันเนี้ยมันกลิ่นใกล้กันมาก แต่อันนี้มันเหมือนจะผสมผลไม้ผลไม้กว่า และกลิ่นแรงกว่า อันนี้มันจะแบบ คือด้วยความ body mist ทุกคน มันจะแบบว่าสดชื่นกว่าอยู่แล้วอะอันนี้มันจะแบบเอาไว้ติดทนนานไง
คือ perfume มันจะเขาเรียกว่ามันจะแรงกว่าฉุนกว่าถูกไหม
ใช่อยู่แล้วอืม
ตรงเรื่องไหน
อันนี้ยังไม่มีใครมาลองได้
อันดับหนึ่ง อืม
ต่อไป
น้องแชมป์
เอา With That ไหม เอา Love Potion ก่อนละกัน เออ Love Potion อันนี้มีสามอันค่ะ ตอนนั้นที่เขาเพิ่งทำน้ำหอมอะแล้วก็ซื้อมาทุกกลิ่นเลยทุกเบอร์เลย มีเบอร์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามมาศูนย์หนึ่งก่อนละกันศูนย์หนึ่ง Blooming Girl เดี๋ยวจะมา
อันนี้เป็น body mist หรือเปล่า
อันนี้เป็น perfume ค่ะ <coughs> กระดาษแข็งแบบน่าเกลียดมากอะ <laughs> มีคนบอกว่ากลิ่นคล้ายๆ อันไหนก็ไม่รู้ว่ากลิ่นคล้ายๆ Miss Dior อะ
ก็โอเคนะ
โอเคนะ
อืม
<laughs> กลิ่นมันคล้ายๆกันไปหมดเลยเนาะ มันเหมือนแบบซ้ำๆอะแต่มันจะมี
อืม ตอนนี้มึนนะมึน
ความไม่เหมือนกันอยู่นิดนึงนะใน <laughs> ลองกลิ่นที่สองกัน ศูนย์สอง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะใช้ใช้หมุนเหรอไหนไหนหมุนนะ
Summer Dream เหมือนอย่างนี้ชัว
แล้วก็คน
อย่างนี้แล้วก็พ่น
ไม่เก๋อะ
หืมอันนี้กลิ่นคุ้นมากกลิ่นเหมือนเพื่อนหนูเพราะเพื่อนหนูใช้แหละท้าย Charming Charming เอาอีกด้านหนึ่งแล้วกันหอดีนี่เหมือนถ้าไปฉีดออกมาเป็นสีเหลืองอ่ะอืมอันนี้กลิ่นเหมือนน้ำยาทำเล็บเลยวะ
อืม
มันมันกลิ่นมันเริ่มเสียๆไหมศูนย์หนึ่งดีสุด
ชอบศูนย์หนึ่งที่สุด
ใช่
แต่เทียบกับอ่า Bath Body สู้ Bath Body ไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้ไม่ได้ซื้อบาร์บอดี้ไม่ได้
อ่าตกรอบไปตอนนี้สิบแปดขวดแล้วนะจ๊ะ
สิบแปดคนแล้วต่อมา With That ดีกว่ามา
ไม่มันหลอดเหมือนกันเลยอะลูก
คือมันไม่รู้อะ แต่ With That เนี่ยเป็นยี่ห้อน้ำหอมยี่ห้อแรกที่จิ๋วใช้แล้วชอบมากใช้หมดไปแล้วเยอะมากแต่ว่าจริงๆเบอร์ถ้าจำไม่ผิดอะศูนย์หกสีเขียวอะไม่รู้เบอร์อะไรแต่สีเขียวอะหอมที่สุดแล้วหอมมากหอมแบบเพื่อนทุกคนเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าหอมแต่ตอนนี้ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วอะ
อืม
หมายถึงว่าในออนไลน์มันหาซื้อไม่ได้แล้วมั้งไม่รู้อะอันนี้หอมมากอันนี้ศูนย์แปด Cupid สดชื่นเลยแบบเห็นได้ชัดว่าต่างจาก Love Potion อะอันนี้มันจะเหมือนมีความแบบดูแพงดู luxu อะแต่อันนี้มันจะแบบหอมสดชื่นอะเนอะว่า
อืม
อันนี้แบบสดชื่น หวานหวานสดชื่นอันนี้ชอบมากกลิ่นคิวปิด มีมีความวานิลานิดๆด้วยในอยู่ในนี้
มีความเลยนะ
วานิลา
อ๋อ
หอมมากชอบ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  อันนี้นะคะศูนย์แปดคิวปิด มาต่อไปอันนี้อันนี้ก่อนละกัน อันนี้เป็นแบบศูนย์เจ็ด Christmas Kiss Me แบบ Christmas Kiss Me อ่ะ ชื่อเก๋ไหมเป็นไง อันนี้เป็นซื้อตอนช่วงคริสต์มาสปีที่สองปีที่แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนานมาก จะมีความแบบคล้ายๆ Winter Candy Apple
ขนม กินขนมใช่ไหม
เอาจริงๆบ้าสองอันเนี้ยใกล้กันมากเลยนะ เป็นเป็นพอคริสต์มาสเหมือนกันหรือเปล่า ใกล้กันมากใกล้กันมาก
โห
อันเนี้ยวิดด้านเหมือนกัน แต่มันเป็น Baby Bliss อันเนี้ยคือคือมีช่วงหนึ่งอ่ะเขาฮิตน้ำหอมกลิ่นแป้งเด็กกันมาก
หืม
น้ำหอมกลิ่นแป้งเด็กใช่ แล้วก็เลยซื้อมาแต่เด็กจะคิดว่าอันเนี้ยไม่ไม่เท่าอันนี้ อันนี้พูดเลยเลยไหม <coughs> Baby Buka White Jamin Jaimin เออขอโทษที่อ่านผิด แต่ว่าอันเนี้ยคือวินนี่เห็นไหมรอยวินนี่กัดเยอะมาก แต่มันคือกลิ่นน้ำหอมที่หอมมาก มันคือกลิ่นแป้งเด็กอะน้ำหอมแป้งเด็กที่ถูกต้องอะคือยี่ห้อเนี้ยนะทุกคน อันเนี้ยมันจะมีความเขาบอกว่ามันคือน้ำหอมแป้งเด็กแต่จริงๆเด็กจะคิดว่ามันไม่เหมือน
แป้งเด็กได้กินเลย
แต่ว่าฉีดไปสักพักมันไม่แป้งเด็กนะ
เนาะ
แป้งเด็กอะแต่มันมีความแป้งเด็กที่ไม่ใช่แป้งเด็กที่แบบเรียบๆขนาดนั้น มีแป้งเด็กที่หวานมันหอมๆขึ้นมา
อืม
นั่นแหละ แต่ก็รวมๆแล้วหอม ดม อันนี้แป้งเด็กชัดมาก อันนี้คือแป้งเด็กที่จริงใจอะ
เออใช่ใช่แป้งเด็ก
อันนี้คือแป้งเด็กที่จริงใจไม่มีอะไรผสมแต่อันเนี้ยแป้งเด็กที่มีผสมหน่อย
ยี่ห้อเลยนะ
เอิ่ม White Jaimin
อ๋อยังจะตอนนั้นแนะนำเลยเอาแป้งเด็กมาทาเหมือนกันนะ
Baby Puka อันเนี้ยกลิ่นแป้งเด็กแบบ baby มาเลยอะล่าสุดที่เพิ่งซื้อมา สิบสอง Lush Amor อันนี้หอมเหมือนกัน เพิ่งเพิ่งซื้อเลยอันเนี้ย หวานหวานผลไม้ดอกไม้ปนๆหมดเลยอะ
ยี่สิบสามขวดแล้วกันเด็กจิ๋วอ่ะวิดด้าเทียบกับ Bath Body เป็นไง อ่ะวิดด้าอันดับหนึ่งของวิดด้าก่อนอันดับหนึ่งของวิดด้านี่
ไม่รู้ว่ามีสิทธิ์นะ โอ้ยยากมากค่ะ
อันดับหนึ่งวิดด้าก็นี่ไง ไอ
อันดับหนึ่งวิดเดตเอาจริงสองอันนี้ลังเลนะ ให้คิวปิดแล้วกัน
คิวปิดอันดับหนึ่ง
คิวปิดอันดับหนึ่ง
อ่ะแล้วคิวปิดเทียบกับ กอเจียส
โอ้โห ยากนะ มันใช้คนละกรณีอ่ะ อาจจะให้อันนี้ชนะนะวิดเดตอะ
เย
แต่ถ้าวิดเดตศูนย์หกอันนั้นน่ะชนะกว่านี้อีกแต่ไม่เป็นไร
้
อันนี้ก็ชนะ
อ่ะเก็บไปวิดด้าชนะ
เก็บเลยนะอันนี้ชนะนะเนี่ย คือนะมันหอมแบบสดชื่นอยู่แล้วอะแต่อันนี้มันหอมแบบไม่เบื่อ
อ่ะต่อไปมาแก๊งนี้
มาแก๊งนี้เป็นแก๊ง
เดี๋ยวนับเลยดีกว่าปาปานับเลยยี่สิบสี่นะยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่น้ำหอมอยู่ตัวนี้
อ่ะนับยี่สิบสี่แล้วนับสิ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อุ้ย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
ป้าถ่ายว่าอะไร
ป้าเป๊ะป้าสามสิบ
เห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
อันดับหนึ่งเริ่มแพ็กเกจก่อนดีกว่ามาดูดูเลยมา อันดับหนึ่งเริ่มแพ็กเกจ
คือ packaging อะแบบ Bath and Body สู้ Flower No ไม่ได้อยู่แล้วอะ
เออชัวร์อยู่แล้วสิ โหนี่ดูชาแนลเลือดไปเลยจิ๋ว
ใช่ไหมพอมาอยู่กับ Flower No อะ
อืม
ชาแนลฉันขอโทษแต่ Miss Dior ก็ดูสู้ไม่เท่านะ ดูดิ เห็นป่ะ
ไม่แต่เอาจริงกับป้าตอนนี้ในใจป้าป้าให้ Miss Dior อันดับหนึ่ง
Miss Dior เหรอ
อืมเพราะนี่มันดูเยอะไป Miss Dior มันดูเก๋แต่ชาแนลดูเอ้ย
ชาแนลดูเรียบเนาะ
ชาแนล ชาแนลดูเรียบไปเลยอะแพ็กเกจหนูให้
สองอันนี้เข้ารอบมา
อืม
อันนี้ด้วยอ่ะสามอันนี้อ่ะ ซึ่ง ถ้าตรงเนี้ยของอันนี้เป็นสีชมพูอ่ะอาจจะชนะ เฮ้ยแต่ไม่นะสีฟ้ามันดูสวยมากอะ
อืมป้าเลือกว่าป้ารู้ใจหนูถูกไหม
เออ คือลังเลระหว่างสองนี้แต่ให้อันนี้ชนะแล้วกัน
โอ
อันนี้มัน้มีความแบบ คืออยากให้บ้านหนูเป็นอย่างเงี้ย ตกแต่งด้วยอย่างเงี้ย
แล้วอยู่ไปนอนตรงไหนฮะ
ดู detail ดิ มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วคือทุกทุกแฉกของอันเนี้ยมันมีลายมี detail หมดเลยอะแล้วดูผีเสื้อมันมีความแบบ แล้วมันพ่นเป็นชมพูด้าน ซึ่งเป็นชมพูด้านที่สวยมากเลยแบบใช้แล้วรู้สึกเหมือนเจ้าหญิงเนี่ย เจ้าหญิงไหม เอาจริงนี่ก็เจ้าหญิงนะ ดูดิ แต่จะยังสู้อันนี้ไม่ได้
อ่ะกลับมาที่กลิ่นต่อมา
อันเนี้ยเจ้าหญิงแต่อันเนี้ยลูกคุณหนู
เออ มากลิ่นเป็นไงกลิ่นมา
อืม กลิ่น Flower No อ่ะ
บรรยายมาก็ได้ไม่ต้องฉีดแล้วมามันเยอะ
อันเนี้ยเปรี้ยว จำได้ว่าอันเนี้ยบอกว่าไม่หอมเลย เฮ้ยหนูจำไม่ได้อะหรือเปล่า เหมือนอันนี้จะหอมหรือเปล่าจำจำไม่ได้จริงๆต้องฉีดอะขอโทษนะ
ได้ใช้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ใช้เลย เอออันนี้เปรี้ยว
น้ำหอมกลิ่นเปรี้ยว
เปรี้ยวไหมล่ะ
หึเปรี้ยวแต่ปลาชอบ
ฮะ <laughs>
จริงๆมันเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวดีชอบ ไม่ไม่เหมือนใครเป็นเอกลักษณ์ดี
อันเนี้ยเปรี้ยวไม่เหมือนอันไหนเลยเปรี้ยวแต่มีซ่อนความหวานนิดนึง
เออ
แต่เปรี้ยวนำอะเปรี้ยวนำอะแต่มีหวานตามนะ
แล้วหนูฉีดไปจะมีเพื่อนบอกเฮ้ยวันนี้แบบตัวเหม็นเปรี้ยวมากเลย จริงๆแต่เปรี้ยวเปรี้ยวแบบหอม
<laughs> แต่ไม่ได้เปรี้ยวแบบเหม็นนะเปรี้ยวแบบหอม
ป้าชอบเลยอันเนี้ยจริงๆ
จริงเหรอ แต่จริงๆไม่ค่อยชอบอันนี้
เออป้าชอบ ลองฉีดไปดูดิเผื่อมีใครชอบ
อันนี้ชอบสุดแล้วของ Flower No นะ เห็นไหม มันจะมีความรสกว่าขวดอื่น อันนี้คือกลิ่นหอมมาก มันจะแบบ กลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนครีมทามือเนี้ย กลิ่นเดียวกัน กลิ่นเดียวกันเป๊ะ
อืม
เราลองมาใช้เป็นแบบครีมบ้าง เพราะว่าเย็นไปหมดแล้ว แบบครีมมันจะหอมอ่อนกว่า เอ้ย เลอะอะ
หนูทามือมือหนูก็ฉีดไปหลายกลิ่นแล้ว
มันปนไปหมดแล้วอ่ะ
อืม
แต่เราเป็นว่าหอมมาก
อ่าไม่เป็นไรฟาวโนเนี่ยฟาวโนชอบไหนส่วนอันดับหนึ่งด้านกลิ่นนะ
ชอบอันนี้ที่สุด อันนี้กลิ่นต้องอันนี้
อันนี้นะ
อืม
นี่เก็บไป
<coughs> หนูว่าสู้วิดแดดได้นะ
อ่ะต่อไป ต่อไปอันนี้เทียบกับวิดแดดมาอันดับหนึ่งไหนวิดแดดมา
กลิ่นเนี้ย หนูว่าอันนี้ อันนี้มันสดชื่นกว่า
จริงเหรอ
ใช่ หนูว่าอันนี้ใช่
จริงเหรอ
Flower No
เฮ้ยฟาวโนแบบว่าเด็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เด็ดจริง
อืม
ลืมบอกกลิ่นสองอันเนี้ย อันนี้มันจะมีความแบบ อึนทะมึนไม่หอมเท่าไหร่ ส่วนอันนี้จะมีความ
อืม
ฉุนมาก
อืม
ฉุนมาก
ฉุนปี๊ดเลย
น้ำหอมผู้หญิงฉุนๆอะใครชอบแบบฉุนๆคืออันนี้อะ
อ่ะทีนี้มาเข้ารอบสามอันเนี้ยสามอันเนี้ยคือต้องยอมรับว่ากลิ่นกลิ่นเขาแบบว่านี่
ที่สุด คือ Chanel กับ Dior อ่ะ
ตามราคาด้วยล่ะ อืม
อันนี้สู้ไม่ได้นะคะกลิ่นอะ
อ้าวถอยด้วยเหรอ
เอาถ้าสองอันนี้อันนี้สู้ คือถ้า Chanel กับ Dior อะ Flower Noir อาจจะกลิ่นสู้ยังไม่ค่อยได้
อ๋อชัดเจนงั้นเลยเหรอ
ชัดเจน ชัดเจนว่ากลิ่นอะไม่มีอันไหนสู้สองอันนี้ได้
อ่ะทีนี้บรรยายกลิ่นชาแนล
คือฉีดแล้วเพื่อนทักอะ
ชาแนลอันนี้กับ Dior อันนี้อ่ะชาแนลนี่คือชาแนลนะครับ
Chance
สีม่วง กลิ่นเป็นไง
หอมสดชื่นอะ
อืมชาแนลมันหอมอยู่แล้วเราไปเลือกกันมา
ชาแนลหอมอยู่แล้ว
หอมมาก
เลือกจากทุกกลิ่นของ Chanel อะอันนี้ดีสุด
อืม
แล้วก็ Miss Dior เนี่ย อืม
เฉดใส่กระดาษมา
หอมหวาน
อ๋อแต่มันไม่ค่อยร้อนเลยหนูได้ใช้ไหมเนี่ย Dior เนี่ย
ใช่ป้าขวดมันใหญ่มาก เดี๋ยวก่อน blind test ไหม
แม่มาช่วย blind test หน่อยค่ะ อ่าแม่ไม่อยู่ อ๋ออยู่
หลับ
แม่หลับอยู่
หนาว แอบอยู่ในมุมหนาวห้องมันไม่เย็น
เอาจริงใกล้กันมากแต่หนูแยกออก
อะไร ให้แม่ทำอะไร
ให้แม่ดมก่อนให้แม่ดมแม่ชอบไหนตอนนี้
อ่าแม่หลับตาเหรอ
ชาแนลกับ Dior ไม่ต้องดับหรอก
อืม อันนี้
อันนี้คือ
อันนี้น่าจะเป็นชาแนลสีม่วง นี่
อันนี้เดียว
อ้าว
หรือเปล่าแป๊บนึง
เดี๋ยวมาดมก่อน อันนี้ บี ซี อ เปล่าอันนี้ชาแนลม่วง อันนี้ชาแนลม่วง
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ซีอ
ไม่ เอออันนี้ บี ซีอ อันนี้มี
แต่ว่ามันใกล้เคียงมาก
ไม่ไม่อันนี้สดชื่นกว่า อันนั้นมันจะหอมหอมหวานกว่า
อันนี้สดชื่นกว่า
เอา
อ่ะสรุปดีกว่ามี Dior กับชาแนลหนูชอบไหนมากกันอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ตอนนี้หนัวตัวหนัวเลอะไปหมดแล้วฉีดแขนแม่มาแขนซ้ายแขนขวามา แม่ยืมแขนหน่อยมา
อันไหนเป็นอันไหนอะไม่รู้แล้วเนี่ยอ่ะอ่ะดูตายแล้วเดี๋ยวเอามือเอามือเดี๋ยวจะได้ล้างง่ายๆหยุดเอาพูดเดี๋ยวสิ
ยืมแขนแม่หน่อย แขนซ้ายเป็น Dior แขนขวาเป็นชาแนล
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ว่าพูดแล้วบอกว่าเปิด
เราเราไปดมข้างนอกไหมตรงนู้นปะมามากลับมา
มิน มึนไหม ขนาดเราอยู่ไกลๆเรายังจะแย่เลยเนี่ยเป็นแม่เหรอแมวฉันแนวม่วง
ตรงนี้มันเอือนไปหมดแล้ว หนูเดียวนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ อืม
แม่ว่าฉันแนวม่วงชนะ Dior ก็หอมแต่ว่าอันนี้มันมีความสดชื่นมากกว่า
หนูให้ดีออนะ
เด็กจิ๋วให้
หนู ดีออมิสดีออหวานกว่า
ป้าให้ชาแนล
ชาแนลม่วงสดชื่นมันหวานด้วยมีความสดชื่นด้วย
จริง
มันเหมือนมีกลิ่นส้มๆอ่ะ
กินเนื้อแม่ กินเนื้อแก่
แปลว่าชาแนลหอมกว่า
ดีออ
แล้วแต่ไม่เป็นไร
ๆแล้วแต่คน
หนู
อ่าเด็ก
ชอบ
ดีออ
จิ๋วให้อันดับหนึ่งคือ
Miss Dior จากน้ำหอมทั้งหมดที่มีให้
หุ้ยตามราคา
Miss Dior
ตามราคา
ชาแนลม่วงก็แพงอืม
อันนี้คือไม่ได้อคตินะแต่กลิ่นมันแบบ
แม่คติแต่เป็นดูคติอืม โอเคนั่นก็
แต่มันโดดจริงๆโดดจริงๆ
ทั้งทั้งหมดมีสามสิบขวดนะ มา
ทั้งหมดมีแค่สามสิบขวด
อ้าวป้าทายชนะอ่า
เพราะฉะนั้นบ๊ายบายลากันไปก่อนนะคะ
อ่ะแล้วนี่ฉันทำไงล่ะคะ
อืม
ห้ามซ้ายห้ามขวา
กลิ่นห้องหอมไปหมดแล้วตอนนี้